สวัสดีครับ ผมชื่ออุ้ม ผมเพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่เป็นวันแรก นี่จึงเป็นสิ่งยากสำหรับผม แต่ผมมีความตั้งใจว่า ผมต้องทำให้เพื่อนๆทุกคนยอมรับในตัวผมให้ได้
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็โอกาสพิเศษนะครับ มีเพื่อนใหม่เรานะครับ ย้ายมาจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวคุณครูให้เขามาแนะนำตัวให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับ เชิญนักเรียนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออุ้มนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
วันนี้นะครับคุณครูก็มีงานพิเศษให้กับพวกเรานะครับ โดยนักเรียนทุกคนนะครับจะจับกลุ่มกลุ่มละห้าคนนะครับ แล้วก็ให้ไปสืบค้นสืบหานะครับ อาหารในท้องถิ่นของเรานะครับ มากลุ่มละหนึ่งอย่างนะครับ โดยทำมาเป็นคลิปวิดีโอแล้วนำมาเสนอหน้าห้องในอาทิตย์หน้านะครับ ถ้ากลุ่มไหนนะครับทำได้ดีที่สุดคุณครูจะมีรางวัลให้กับกลุ่มนั้นด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับครูก็จะให้พวกเราเนี่ยแยกย้ายกันไปนะครับปรึกษาหารือกันนะครับ มีใครมีข้อสงสัยไหมครับ ไม่มีนะครับงั้นไปปรึกษาหารือกันได้เลยนะครับ
เฮ้ย มาโรงเรียนวันแรกครูก็สั่งงานเลย แล้วเราจะอยู่กลุ่มกับใครดีเนี่ย
เฮ้ย นี่นาย เด็กใหม่ใช่ไหม มีกลุ่มหรือยัง
ยังไม่มีอ่ะ
สนใจมาอยู่กลุ่มพวกเราไหม
ให้เราอยู่ด้วยเหรอ
ได้สิ กลุ่มพวกเรามีนิว สมาร์ท ตัง
งั้นเราขออยู่ด้วยนะ
ได้เลย เฮ้ย งานที่ครูสั่งวันนี้เนี่ย มีใครพอจะมีไอเดียเสนอดีๆไหม
เออ นั่นสิ ทำเรื่องอะไรดีวะ
เรื่องไก่ไหม เรื่องไก่เรื่องถามสมาร์ท
เอ้ยใช่ไก่ แต่ถ้าทำเมนูไก่อะอย่ากินหมดจานนะ
ทำไมวะ
เพราะว่าไก่ที่หมดจานคือการที่หมดใจ
โอ้ย ปวดหัวเลย
เฮ้ย งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้เนี่ยเราให้ทุกคนเนี่ยกลับไปคิดกันที่บ้าน แล้วพรุ่งนี้เรามาแชร์กัน
เฮ้ยดีนะเราว่างั้น
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย วันนี้เราจะเอาไอเดียอะไรไปนำเสนอเพื่อนดีนะ คิดไม่ออกเลย
อ่าอุ้มกลับจากโรงเรียนแล้วเหรอเหนื่อยไหมทานอะไรหรือยัง
วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกครูก็สั่งการบ้านเลยครับ ยังไม่ได้กินอะไรเลยด้วย
เหรออ่าเอาลองทานขนมนี้ดูซิยายทำเองนะ
มันคืออะไรอะครับยาย หน้าตาแปลกๆจังไม่น่ากินเลย
เออมันคือขนมตุดหมา หน้าตาไม่ดีแต่มันอร่อยมากๆเลยอย่าทำเองนะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน เรารู้แล้วว่าเราจะเอาขนมอะไร
เรื่องอะไรเหรออุ้ม
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมตดหมาไงเพื่อน
ขนมต้นหมาคืออะไรวะเพื่อน
มันอาจจะฟังดูแปลก แต่ว่ามันเป็นขนมพื้นถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะ
เฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจนะ
อุ้ยโอเคนะเอาเรื่องนี้ก็ดีนะขนมชนิดนี้
เอาเรื่องนี้แหละ
เฮ้ยเรื่องนี้แหละ แล้วใครทำเป็นเนี่ย
เออ นั่นสิ ใครทำเป็นอ่ะ
ยายเราไง ยายเราจะสอนทำ งั้นเลิกเรียนเสร็จไปที่บ้านเรานะ
ทุกคนว่าไง
โอเคนะ
โอเค
โอเค โอเค
เอาละจากที่ครูนะครับได้ดูทุกกลุ่มนำเสนอมาแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีกลุ่มหนึ่งนะครับทำได้ดีที่สุดนะครับ กลุ่มนั้นได้แก่ ขนมต้นหมาครับ
นอกจากพวกเราจะได้รับรางวัลชนะเลิศแล้ว พวกเรายังได้รับมิตรภาพที่สำคัญ และอาจเป็นเพราะอาหารที่ทำให้พวกเราได้รู้จักกัน